สวัสดีนะครับผมสมาชิกชาว Freedom ทุกท่านนะครับผมวันนั้นนะครับผมได้ทำคลิปนะครับเกี่ยวกับแนะนำแอปพลิเคชันไปแล้วนะครับผมผู้เกี่ยวกับการจัดการเพจหรือการตอบคอมเมนต์ต่างๆนะครับผมวันนี้นะครับก็มีกระแสตอบรับเข้ามาดีนะครับผมวันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับผมวิธีการสมัครนะครับผมว่าไอ้เจ้าเว็บหรือเจ้าแอปเนี่ยมันสมัครยังไงนะครับผมอันดับแรกนะครับผมให้เข้าไปที่เว็บ epoxy dot tv นะครับผมเราก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะฮะแล้วก็กดไปที่ get start เลยครับผม อ่าแล้วก็กดเลือกข้างล่างนะครับผม Free Access นะครับผม หลังจากกดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีให้เราพิมพ์อีเมลของเรานะครับผมเราก็พิมพ์อีเมลที่เราจะใช้สมัครไปเลยนะฮะ อ่า สมมุติผมใช้อีเมลนี้นะ กดไปครับ พอกดไปเสร็จแล้วเนี่ยเราเนี่ยก็ต้องกดเข้าไปในเช็คเมลของเรานะครับผมที่เรากรอกลงไปนะ หลังจากที่เมลเข้ามาแล้วนะครับผมเราก็มากด Create Account นะครับผมในปุ่มสีฟ้าๆตรงนี้นะครับพอหลังจากกดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเด้งพาเราไปหน้านี้นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็พิมพ์ข้อมูลของเราครับ อ่าพิมพ์ไปครับ อันนี้ก็เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับผมให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับไม่ต้องภาษาไทยนะอันนี้คือชื่อจริงและนามสกุลจริงนะครับผมไม่ใช่ให้ใส่ชื่อ Channel หรือแบบชื่อฉายาของเรานะฮะหลังจากนั้นครับผมก็เลื่อนมาตรงนี้ครับข้างล่างครับ จนไปถึงนี่ครับผม จี เอ็ม ที บวกเจ็ดนะครับผมแล้วเลือก Bangkok นะฮะ แล้วก็กดเลือกไปเลยครับผม อ่ะแล้วเราก็ กดเลือกไปว่า ของเราเนี่ยอยู่ partner ที่ไหนนะของผมเนี่ยก็เป็นที่ของ Freedom นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็พิมพ์ password นะฮะ เป็นคนตั้งได้เองเลยนะครับผม อ่ะเสร็จแล้วเนี่ยก็กดติ๊กตรงนี้นะครับผมแล้วก็กด create account นะฮะ แล้วก็รอมันโหลดครับผมนี่ครับผม ก็กด ไปที่ Sync with YouTube ก็ได้นะครับผมกดไปเลยฮะ หลังจากกดไปแล้วเนี่ยมันก็จะให้เราเลือกเมลอีกนะครับผมที่เราใช้จะใช้ลิงก์นะฮะอ่าผมก็ใช้เว็บนี้ฮะ นี่ครับผมสมมุติผมลิงก์กับอันนี้นะครับ คู่หูอ้อนผอมนะ พอกดเสร็จปั๊บก็กดอนุญาตนะครับผม เดี๋ยวรอมันโหลดสักครู่นะครับผม เดี๋ยวพูดไปก่อนเลยก็ได้พอเรากดอนุญาตเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะเด้งนะครับผมพาเราไปที่หน้าที่มันเป็นหน้าจัดการของเรานะครับแล้วเราก็สามารถ add Facebook หรือแบบว่า add เพจไปเพิ่มได้นะครับผมซึ่งถ้าใครมีแค่เพจ YouTube กับแบบ Facebook เนี่ยก็ง่ายหน่อยนะครับหรือใครจะ add ของ Twitter หรือไม่ก็ Instagram ลงไปก็ได้นะครับผมถ้ามีคนติดตามเราเยอะนะ อ่ะนี่ครับผม อันนี้เขาถามว่าใช่ของคุณหรือเปล่า บอกว่าใช่ครับผมก็ตอบใช่ไปนะ ตรวจสอบก่อนนะครับผม ถ้าไม่ใช่เนี่ยก็กด no นะฮะ แต่ถ้ามันขึ้นข้อมูลถูกต้องเนี่ยก็กด yes นะฮะ กดไปแล้วนี่ครับผม อ่า อันนี้มันก็จะบอกวิธีนู่นนี่นั่นนะครับผม แล้วก็กดข้ามๆไปเลยนะฮะ นี่ฮะ ตอนนี้ของผมซิงก์กับ YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าเรามี Facebook อีกเนี่ย เราก็กด Connect ได้นะครับผม แล้วเราก็นี่ครับ เป็นอันไหนพอกดเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะซิงก์เกี่ยวกับคอมเรานะ อันนี้ใช่ของเราหรือเปล่านะ แล้วของเราเนี่ยมีจัดการเพจอะไรบ้างนะครับผม อ่ะ ของผมก็กด add อันนี้เพิ่มไปแล้วกันนะฮะ กด Connect ครับผม Continue ฮะ นี่ครับผม แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม พอเวลามีคนทักหรืออะไรเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเด้งบอกในหน้านี้นะครับผม สมมุติมีคนทักมาเรามีคนมาคอมเมนต์เราในคลิปเราใน YouTube มันก็จะขึ้นใน YouTube นะฮะ ถ้ามีคนมาคอมเมนต์เราในเพจ Facebook เนี่ย มันก็จะขึ้นใน Facebook แล้วก็สามารถกดตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะมีข้อมูลต่างๆเนี่ย ตามมาอยู่ข้างล่างนี้ เราก็พิมพ์ตอบได้เลยนะครับผม แต่นี้เราเพิ่งจะสมัครเสร็จนะครับผม มันก็ต้องใช้เวลาสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับผม ในการที่จะอัปเดตข้อมูลนะครับผม อันนี้ก็เป็นการสอนวิธีใช้แบบง่ายๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ